พี่เติ้ลพี่เติ้ล
ครับผม
คันนี้เมื่อเช้าผมเห็นเขาจะเปลี่ยนลำโพงไม่ใช่เหรอพี่
ใช่ครับ
แต่ทำไมเปลี่ยนเป็น DSP amp ตัวนี้แทนนะครับ
อ๋อโอเคง่ายๆเลยเดี๋ยวพามาดูครับ เพราะว่าลูกค้าเขาเปลี่ยนลำโพงมาอยู่แล้วคู่หนึ่ง10,000 กว่าบาทก็ถือว่าดีอยู่แล้วแหละ ทีนี้เราเลยก็เสนอตัวนี้ไปแทนเพราะว่างบประมาณใกล้เคียงกันแต่เขาจะได้อะไรที่มากกว่ายังไงมาดูฟังก์ชันจูนเพียบมีตั้งแต่ปรับความถี่นะครับปรับ EQ ปรับ Level ปรับ Time Alignment สามารถมิกเซอร์ช่องสัญญาณได้ ซึ่งฟังก์ชันพวกนี้ เหนือกว่าวิทยุเดิมมหาศาลแถมลูกค้ายังได้ในเรื่องของกำลังขับที่เพิ่มมากขึ้นจากวิทยุเดิมด้วยในงบประมาณที่ลูกค้าบอกเราเมื่อเช้าอ่ะเขาบอก20,000 กว่าอยากเปลี่ยนลำโพงอย่างเดียวเพราะฉะนั้นน่ะเอางบ 20,000 กว่ามาลง DSP amp อ่ะเขาได้อะไรที่คุ้มค่ากว่าเยอะเลยได้ในเรื่องกำลังขับที่มากขึ้นฟังก์ชันจูนที่เยอะขึ้นรายละเอียดเสียงที่ดีขึ้นเพราะฉะนั้นอันนี้เลยเป็นสาเหตุที่ให้เขาเปลี่ยนเป็น DSP amp แทนที่เขาจะเปลี่ยนเป็นลำโพงครับผม เคลียร์แล้วนะออย
อ๋อ เคลียร์แล้วครับพี่
โอเคครับงั้นเดี๋ยวผมจูนต่อครับผม